มาที่หลังดังกว่า เบาๆ ห้าแปดจริงปะเนี่ย ห้าแปด
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
อ่ะ อ้าว อ้าว อุ้ยห้าแปดเม็ดเดียวแม่
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง
กลับมาแล้วเสียงกรี๊ดในตำนานอ้าว
ประจำที่วางเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส
เต็มคาราเบลอ้าใช่ค่ะเต็มคาราเบล จ้า ใช่ไหม ถูกกันหมดอ๋อไม่ถูกก็ไม่ให้รู้สิจะซื้อก็ตั้งนานแล้วนะ โอ้โอ้โอ้จะแบบตำรวจกำลังดูไลฟ์สดนี้อยู่ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น
เมื่อลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้ว
ห้าแปดถูกต้องค่ะคุณแม่
อุปกรณ์ไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ
แปดจริง
และเจ้าหน้าที่จะนำอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
ๆ ห้าแปด เม็ดเดียวค่ะเม็ดเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะ ในที่สุด มันก็มาจนได้ ใบละแปดสิบค่ะ คุณแม่ อีฝั่งนู้นละกรีดก่อนเลยสปอยอีห่ากูก็อยู่ฝั่งนี้
ท่าน
อันมากใช่ไหม
เกิดจาก
สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ไม่เอาไม่พ
ประธานที่สายปฏิบัติการบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนค่ะ
ูดแม่
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด เสี่ยงลูกบอลหมายเลข
เสียดายเนาะ
เรียงลำดับก่อนหลัง
ฮะ
แล้วนำ
ไม่นะเขาก็ยัง
ของตนเอง
พอได้อยู่ ขึ้นได้ไหมอะ ขึ้นได้ปะ สองตัว กลับ
ท่านประธาน
กลับไงกลับ
เสี่ยงขึ้นมาแล้วนะคะ
ขึ้นเงินได้ไหมแปดห้ากลับถูกกลับนะเธอ
หมายเลขหกค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะ
ฮะ
นางสาวโชติ
อุ้ย
สิงห์นรเศรษฐ์ค่ะ
อันหนักมากเออเนาะ
อัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุดสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีแพ่งสี่
ในที่สุด
สำนักงานอัยการสูงสุด
ฟ้าก็เปิดโอ๊ย
เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ
ในที่สุดฟ้าก็เปิด ให้ดิฉัน ได้ สำเร็จ นะคะ เออในที่สุดฟ้าก็ให้ฉัน ได้สำเร็จ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงขึ้นมาใหม่
ห้าสี่เลิศห้าสี่อะไรล่ะห้าแปด บูเบอรี่
ได้หมายเลขสี่ กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนะคะ
อ่า
ผู้แทนกระทรวงการคลัง
ไม่นะเธอไม่นะไม่นะ ในที่สุด
นางสาวปิยทิพย์ปิยตระกูลค่ะ
ในที่สุด
นิติกรชำนาญการพิเศษ
ฉันซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
กองบริหารทรัพยากรบุคคล
ทุกคนเริ่มพูดว่าอันนะ
กรมบัญชีกลางจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
เออมันดูอึดอัดมากเลยอะค่ะ ห้าแปด เฮ้ยขนลุกบอกมันมีห้ามีแปด เนี่ยผุนก็คืนมากแต่ก็มาคู่ ฮะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงขึ้นมาใหม่
มาบนอีก ใช่ รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
ได้
อัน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 จ่ายครึ่ง
หมายเลขสาม กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
อะไรนะ เดี๋ยวลุ้นบนได้ลอตเตอรี่ค่ะแม่ได้ใช่ไหม
นางสาวปราณีคงเท้า
เก๋ๆดิฉันกำลังหาดูอยู่
ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการเงิน
เสียดายแปดห้าฉันมีหลายใบจัด
พัสดุพัสดุที่ยี่สิบสามจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
อ่ะ ห้าแปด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 โอ้ยในตำนานเลยนะห้าแปดเนี่ย เออ ฉันตามห้าแปดจนซื้ออ่าเรือเรือดำน้ำไม่คันแล้วนะเธอ ให้ฉันได้ถูกเถอะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงขึ้นมาใหม่
อุ้ยตายแล้วตาเถน รางวัลที่หนึ่งต้องเข้า
ได้หมายเลขสอง
เออ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่น
อันค่ะโอ้ยห้ามพูดว่าอัน
ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไม่รู้จักคำว่าอัน
พันตำรวจเอกเกรียงศักดิ์ชูสมานสิริ รองผู้บังคับการกองมาตรฐานวินัยสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ
รู้จักแต่จ่ายไม่เต็ม กูตายแล้วลุ้นบน
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
อีฝั่งนู้นคอยจะ spoil นะมึงคอยดูนะอีดักทองนะ กรีดกอดกูกูก็ว่ามันกรีดอะไรแล้วมันพูดไม่รู้เรื่อง กูไม่รู้เลยเสียงกระเทยหรือเสียงผู้ชายกรีดเมื่อกี้เนี่ย โอ้อะไรกันไม่รู้
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่
อีทัดนี่นำก้อนเลยนะ กูก็อะไรเก้าแปด
ได้
เก้าแปดก็เด็กเลียบสี่ดอกโอ้ยรอดตาย
หมายเลขหนึ่ง กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนผู้แทนสื่อมวลชนอินทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่ง ศิลปินนักร้องนักแสดง
ตายคุณแม่คุณพระในที่สุดเราก็ชนะเลิศ
ผู้เสี่ยงลูกบอล
ต้องบอกก่อนว่าชนะเลิศอุ้ยถูกแน่หลุยอ่ะ ได้ดูที่พี่แต่เอาเราไทยโพสปะ วันนี้มางานเจ๊ฟองเบียร์ เจ๊บอกเอออุ้ยคนลุก
ที่ที่ว่าห้าที่เจ๊บอกว่าแปดห้า
ส่งอาได้แล้วค่ะแล้วเขาโพสหน้าเพจด้วยนะว่าแปดห้า
หมายเลขสุดท้ายนะคะ เลขห้าค่ะ
ใช่
เฮ้ยเรายังไม่บอก
กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบ
อุ้ยคนลุก
เรายังไม่บอกคนใน TikTok เลยคนใน
ผู้แทนภาคประชาชน
TikTok บอกว่าแปดแปดมาเราก็เลยบอกว่าแปดห้าค่ะ
นางสาวแสงอรุณสิงห์ทอง
ใช่ไหม
ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะ
คนลุก อุ้ยคนลุกเลยอ่ะ
จะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงที่สุดท้ายค่ะ
เรายังไปคอมเมนต์บอกเขาเลย
อีเฮียนะกินอีกแล้วอีทัศ กินอีกแล้ว กินตอนกูตลอดกูเนี่ยเน็ตก็เสือกช้าอีกดูผ่าน YouTube เออบ้านไม่ได้ติดจาน
เขาบอกว่าแปดแปดต้องมาเราบอกว่าแปด
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านนะคะเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว
มาแล้วรางวัลที่หนึ่งต้องเข้าแล้วค่ะ เอาแย้วมันกินอะไรกัน
ที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
มึงจะกรีดให้กูฟังจากถ่ายทอดสดเขานี้
ทราบพร้อมกันทั้งหก
คนดูผ่านไลน์เอ่อยูยูทูบแสนกว่า อย่า spoil
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก
หนึ่ง เจ็ด อะไรวะ เจ็ดอะไรอะ
หนึ่ง
หนึ่ง
ห้าเจ็ด
หนึ่งแปดอะไรอะ
หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหก
ห้าเจ็ด
ไอ้หมอถูก
เก้าหก
หกเก้า หกเก้า
รางวัลที่หนึ่ง
หกเก้า
ธันวาคมสองพันห้าร้อย
ที่มองหน้ากันไม่ใช่อะไรนะเมื่อคืนเพิ่งจะเพิ่งจะหกเก้ากัน
ห้า
เก้าหก
หนึ่งเก้าหกโดยที่รางวัลที่หนึ่งค่ะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
ไม่รู้ล้างรอดแล้ว
หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งเก้า
ล้างรอดแล้วไม่รู้
ห้าเจ็ด หนึ่งเก้าห้า
อุ้ยน่าจะหนึ่งน่าจะหนึ่งหกแปดเนาะ
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
เอาให้ชดไปเลย
หนึ่งเก้าเจ็ด
น่าจะหนึ่งแปดหกเนาะ คุณคุณวะ อ่ะโอเคดีใจด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปกรี๊ดกันแม่อ่ะโอเค ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะงวดนี้ห้าแปดกรุบกริบเบาๆชนะเลิศขอบพระคุณมากๆค่ะแม่